คนอื่นส่วนมากจะทักมากกว่าท้องมากี่เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยโอเคอะค่ะ ก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวก็ทำแล้วก็หายแล้วค่ะ ชื่อเอค่ะ น้ำหนัก สี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มาผ่าตัดหนังหน้าท้องค่ะ แล้วก็ดูดไขมัน คุณหมอโบนัสค่ะ ก็คือมันมีความป่อง แล้วก็สะดือไม่สวย แล้วก็หย่อนคล้อยค่ะ แล้วก็แตกลาย ก็อยู่ปัญหาหน้าท้องมาเกือบจะสิบปี แล้วก็คือไม่มั่นใจในรูปร่างเวลาใส่เสื้อผ้าค่ะ เพราะว่ามันก็บางทีเราอยากใส่ชุดรัดๆอย่างเงี้ยมันก็จะป่องออกมาเวลากินข้าวเวลาแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นปัญหามานานมาก ก็คืออยากเอาออก ก็ดูรีวิวคุณหมอโบนัสมาก็คือคุณหมอโบนัสทำสวยค่ะ ก็อยากได้แบบนั้นเลย ก็คือแบบคุณหมอทำแบบเป็นเป็นร่องไปเลยค่ะ สะดือก็คือแบบเป็นสะดือทรงสวยมากค่ะ ทำเคสแต่ละเคสออกมาได้สวยมากค่ะ ลาก่อนค่ะ จะสวยแล้วค่ะ